สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเจอกัน อี พี ที่สามแล้วนะครับ ก็จาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้เคลียร์ออเดอร์ฝั่ง buy ไปแล้วก็เก็บกำไรเข้าพอร์ตนะครับ ใน อี พี นี้เราก็ถือฝั่ง sell นะครับ ปัจจุบันก็ถือฝั่ง sell อยู่ หนึ่งออเดอร์นะครับ แล้วก็ตั้ง pending ไว้ หนึ่งออเดอร์นะครับ ก็จากแผนการเทรดที่ผมวางไว้คร่าวๆนะครับ ถ้าออเดอร์นะครับ ถ้าออเดอร์ sell ปัจจุบันนี้บวกเป็นบวกนะครับ หรือกราฟลงนะครับ แล้วทำให้ผมได้กำไร ผมก็จะตั้ง เอส แอล ไว้โดยที่ sell limit ข้างบนแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ แต่ถ้ากราฟมันยกขึ้นไปเก็บ sell limit ข้างบนไป ผมก็จะตั้ง เอส แอล นะครับ อยู่ข้างหลังเส้น sell limit ออเดอร์ที่สองนะครับ ตั้งกำหนดจุดขาดทุนไว้นะครับ ส่วนเหตุผลที่สนับสนุนให้ผมถือออเดอร์ฝั่ง sell นะครับ ก็คือเหตุผลที่หนึ่งก็คือ ช่วงนี้ดอลลาร์แข็งค่ามากครับ อาจจะมีผลต่อราคาทองคำนะครับ ถ้าดอลลาร์แข็งค่ามากๆนี่ทองคำจะร่วงนะครับ เหตุผลที่สองนะครับ ถ้ามองในเชิงคนที่เทรดกราฟเทคนิคนะครับ จะมอง indicator นะฮะ ก็ตอนนี้ indicator ของผมมันแจ้งว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ เส้นสีเหลืองในกราฟ แจ้งว่าราคานะฮะได้ลงมาต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ เราควรจะถือหน้า sell มากกว่า buy นะครับ อันนี้ตัดสินใจง่ายๆเลย แต่พอจะออกออเดอร์นะครับ เราก็ต้องมาดู เอ ที อาร์ นะครับ หรือค่าความผันผวนนะครับ ว่าอยู่ในระดับต่ำกลางหรือสูงจากช่วงเวลานั้นๆนะครับ ว่าค่าความผันผวนอยู่ในระดับปกติหรือไม่ปกตินะครับ แล้วก็เราจะไปดูส่วนที่สามก็คือ volume นะครับ volume ในตลาดนะครับ ในแต่ละช่วงเวลานั้นๆนะครับ ว่าตลาดไหนเขาเข้ามาเทรดกัน เขาเข้ามาเล่นกันนะครับ แล้ว volume ของเขาปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าคนที่เล่นแต่คู่เดียวเหมือนผมเนี่ย เขาจะรู้ครับ เวลา เขาจะรู้เวลาว่า ช่วงเวลาไหนที่ตลาดวิ่งด้วย volume ช่วงเวลาไหนที่ตลาดไม่วิ่งนะครับ เขาจะรู้เขาจะสังเกตเห็นได้ว่าเนื่องจากเขาเล่นแต่คู่เดียวเหมือนผมเนี่ยครับ ผมก็ส่วนมากผมก็เล่นแต่ทองคำนะครับ ก็จะรู้ลักษณะนิสัยของกราฟแล้วก็ pattern การเคลื่อนตัวนะครับ ในช่วงเวลาแต่ละเวลานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มีออเดอร์ถือนะครับ แล้วก็รอคอยนะครับ ด้วยความใจเย็นนะ <laughs> รอไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ใจเย็นนะครับ ท่องไว้นะครับ save พอร์ตนะครับ กำไรช่างมันได้ไม่ได้นะครับ แต่ต้อง save ไว้ก่อนนะครับ พออยู่ตลาดให้ได้นานๆนะครับ เห็นกราฟให้ได้เยอะๆ เดี๋ยวกำไรมันตามมาทีหลังเองนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ตอนนี้ ราคากราฟได้ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาจะเกี่ยวออเดอร์ที่สองแล้วนะครับ บางคนนี่เห็นราคาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ไม่เกี่ยวออเดอร์ที่สองสักที รู้สึกคันมือนะครับ อยากจะกดนะครับ อยากจะกด sell มันตรงนี้เลยนะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับ อาการนี้นะครับ เข้าตลาดมาใหม่ๆนี่คันมือนะครับ เมื่อก่อนเป็นแทบทุกคนนะครับ ยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับ <laughs> แต่ถ้าจะกดนี่ต้องดู volume ก่อนนะครับ เคยเสียหนักมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากดมือนี่แหละครับ กดมือนี่คือสร้างปัญหามากๆนะครับ ตอนนี้กราฟก็ยกมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราซูมดูกันหน่อยนะครับ ซูมดูว่าจะเกี่ยวไหมครับ ลุ้นครับ อยากได้ครับออเดอร์นี้ ถ้าได้ออเดอร์นี้แล้วกลับตัวนะครับ จะเป็นออเดอร์ที่ราคาดีมากๆนะครับ ราคานี้ แต่ถ้าได้ออเดอร์แล้วโดนลากขึ้นไปนะครับ ผมก็จะตั้ง เอส แอล ไว้นะครับ เพื่อจำกัดการขาดทุนนะครับ เบื้องต้น แต่ดูจากราคาปัจจุบันนะครับ คาดว่าราคาจะอาศัย time frame ตอนกราฟเปลี่ยนแท่ง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แท่งต่อไปนะครับ จะสามารถดันขึ้นไปแล้วก็เกี่ยวออเดอร์ของผมได้ แล้วก็อาจจะโดนลากนะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนแล้วครับ นั่นครับ ว่าแล้วครับ ติดปุ๊บลากปั๊บนะครับ ดึงขึ้นไปเลยนะครับ เมื่อกี้ดึงขึ้นไปแรงมากนะครับ แล้วก็ย่อลง เพื่อเป็นการ save พอร์ตนะครับ เดี๋ยวเราหาจุดวางเส้น เอส แอล นะครับ เพื่อจำกัดการขาดทุนก่อนเลยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ผมจะวางจุด เอส แอล นะครับ เพื่อจำกัดการขาดทุนไว้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงเราก็มารอดูกราฟกันต่อไปนะครับ พอติดออเดอร์แล้วก็ลากใหญ่เลยครับ ดันขึ้นอย่างแรงครับ ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับ กราฟขึ้นไปแตะออเดอร์ที่สองนะครับ และลากขึ้นไปไม่ถึงเส้น เอส แอล ที่ผมจำกัดขาดทุนไว้นะครับ แล้วก็กลับตัวลงมาทำให้ผมได้กำไรนะครับ ตอนนี้มีออเดอร์ที่เป็นกำไรอยู่สองออเดอร์นะครับ และเมื่อกราฟเป็นไปตามแผนนะครับ วิ่งตามแผนที่เราวางไว้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็หาจุดวางเส้น เอส แอล นะครับ จากข้างบนที่เราจำกัดการขาดทุนไว้ แล้วก็มาล็อกนะครับ ล็อกกำไรไว้นะครับ ต่อให้กราฟวิ่งกลับมาชนผมก็จะไม่ขาดทุนนะครับ แต่ผมจะปิดกำไรไป แต่ว่าไม่เยอะนะครับ ส่วนเส้น เอส แอล ที่เป็นของออเดอร์ข้างบนนะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ ออเดอร์นั้นคือออเดอร์ที่ราคาดีของเรานะครับ ส่วนออเดอร์ล่างนะครับ sell ออเดอร์ล่างตัวนี้ ผมจะหาจังหวะปิดเพื่อทำกำไรเก็บกำไรเข้าพอร์ตนะครับ แล้วก็จะถือไว้หนึ่งออเดอร์ก่อนนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ กราฟก็ลงมากดลงมาต่ำเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะปิดมือเลยนะครับ ไม่ตั้ง Take Profit เลยนะครับ พอใจในกำไรแล้วผมก็จะปิดมือเลยนะครับ แล้วก็รอดูกันว่าต่อไปจะทำยังไงต่อนะครับ พอเก็บกำไรเข้าพอร์ตไปแล้วนะครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งออเดอร์ครับ เอา เอส แอล มาล็อกไว้ครับ ป้องกันไว้นะครับ ป้องป้องกันการขาดทุนไว้นะครับ เป็นล็อกกำไรไว้นะครับ ต่อให้ขึ้นมาชนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเก็บกำไรอยู่เหมือนเดิมครับ ราคาก็ยังกดลงมาต่ำเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแท่งแล้วครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ แท่งชั่วโมงอีกแท่งก็เริ่มแล้วครับ เหมือนจะกดลงนะครับ กดลงนิดนึงนะครับ รอดูสถานการณ์ต่อไปครับ ตัดมาที่ราคากราฟปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็ทิ้งตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แท่งก่อนหน้าก็ทำโลไปแล้วนะครับ แล้วก็แท่งนี้ก็ยังลงอยู่ต่อเนื่องครับ จากที่แท่งที่แล้วก็ทิ้งไส้ไว้นะครับ พอขึ้นแท่งใหม่มากดลงต่อนะครับ ยิ่งราคาลงต่ำเท่าไหร่นะครับ เราถือหน้า sell ไว้เราก็จะยิ่งได้กำไรมากเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ต้องไปคันมือนะครับ ไม่ต้องไปรีบปิดนะครับ เราได้ออเดอร์ในราคาไส้นะครับ ได้ในราคาดีครับ ตั้ง เอส แอล ป้องกันไว้ก็พอนะครับ แล้วก็รอดูสถานการณ์ต่อไป ที่เห็นย้ายเส้น เอส แอล ต่ำลงมานะครับ เพื่อที่จะล็อกกำไรให้ได้กำไรมากขึ้นนะครับ ตัดมาเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มีออเดอร์ sell ที่ราคาขึ้นมาเกี่ยวนะครับ ก็ไปทำธุระมานะครับ กดถ่ายไม่ทันนะครับ ตั้ง sell limit ทิ้งไว้นะครับ ตั้งทิ้งไว้เล่นๆนะครับ กะจะเก็บสั้น มาเกี่ยวจริงครับ มาเกี่ยวจริงก็เอาจริงครับ พอราคาวิ่งขึ้นมาติดออเดอร์แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตั้ง เอส แอล ป้องกันไว้ทุกครั้งนะครับ ออเดอร์บนเราก็ป้องกันไว้อยู่แล้วนะครับ ส่วนออเดอร์ล่างที่เราเพิ่งติดมาเราก็ตั้ง เอส แอล ป้องกันไว้ด้วยนะครับ จากที่นั่งเฝ้ากราฟมานานพอสมควรนะครับ ออเดอร์ sell ของเราที่ติดล่าสุดก็มีกำไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดมือนะครับ เพื่อเก็บกำไรเข้าพอร์ตไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลือออเดอร์เดียวนะครับ เหลือออเดอร์ข้างบนทิ้งไว้นะครับ ถือไว้ยาวๆครับ ที่ถือไว้ยาวๆนะครับ เพราะว่ายิ่งกราฟมันลงต่ำเท่าไหร่นะครับ เราก็ยิ่งจะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็รอปิดตอนที่เทรนด์มันกลับนะครับ มันกลับเป็นขาขึ้นเราค่อยปิดก็ได้นะครับ หรือเรามีออเดอร์ buy ก่อนแล้วเราค่อยปิดข้างบนก็ได้นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ต่อจากคลิปนี้นะครับ เพราะว่ายังเคลียร์ออเดอร์ไม่หมดนะครับ ยังถือ sell ไว้อยู่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ